ครับพี่น้องมาเบิ่งลุงกิมเก็บบอกมังคุดกันเนาะครับเอา อ๋ออ๋ออยู่งั้นน่ะต้องเอาลูกแบบนั้นใช่ไหมลุง เนี่ยครับฤดูเก็บมังคุดแล้วณวันนี้โลละร้อยนะครับพี่น้องก็คือถ้า ถ้าสินค้าตัวไหนมันออกหลายๆมันก็
อันนี้จะเหลือเปล่าด้วย
อาจสิถูก
สองวันฝนตกมาแล้วฝนไม่ตกไปไป
อ่า นี่นะครับเขาต้องเก็บประมาณนี้นะครับลุงระวังนะ เนี่ยเขาต้องเก็บลูกประมาณนี้นะครับ เนี่ยลูกประมาณนี้จะได้ราคาดีใช่ไหมลุง
อืมเดี๋ยวราคาก็ที่เอาลูกเป็นลูกยาย
เนี่ย อ๋อ พอเขาส่งนอกเขาจะเอาไปล้างน้ำเขาจะไปทำ
เออ เอ้ยนั่นก็ไปไม่ทุกนางอ่ะ
เคลือบยงเคลือบยาอะไรของเขาอีกใช่ไหม
เออที่มีแดงนิดเดียวฮะ
เออ
เออ
อ๋อถ้าถ้าราคาประมาณนี้ก็จะโอเคเดี๋ยวมาเบิง
เออ
ลุงถ้าถ้าเกิดว่าประมาณนี้เขาก็จะจะคัดอีกเป็นราคาหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ไม่ขาดว่าหน้านี่เรามีเขียมีด่านมันสีเลือดอยู่
อ๋อสีเลือดอยู่ใช่ไหม
ยังไม่หอมจัดกระดำเนี่ยเหมือนเนี่ยเกือบ
ไหน
เนี่ยเกือบเกือบ
อ๋อถ้าถ้าดำแบบนี้
เกือบ เออถูกถูกน้อย
ถ้าดำแบบนี้ก็จะราคาก็จะลดลงมา
เออ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นสีแบบนี้ ใช่ไหมลุง
อืม
ราคาก็จะแพง
อ่า
นะครับแต่ว่าช่วงนี้ มังคุดออก
อืม
ออกกันเยอะเนาะ
เออแต่เยอะก็แต่เยอะเดี๋ยวถูก
ออกกันเยอะก็ ก็ราคาก็จะลดลงหน่อยนึง
อืมดูอีนี้แหละฉันเวียนทุกวันเลยเนี่ย
นะครับ ไหน
ตอนกินแล้วเก็บก็เอาแล้วเนี่ย
ก็นั่นดิคือไปเห็นที่สวนเพื่อนมันเอาแล้วไงลุง
เนี่ย เนี่ยหน้าเนี่ยก็เอาแล้ว
เออเนี่ยประมาณนี้เอาแล้วนะครับก็คือจะสวยนะครับก็จะส่งนอกเมื่อวานเพื่อนที่อยู่หนองไอเนี่ย
เออ เอาแล้ว
ลุงมันเก็บไปตั้งยี่สิบสามลังอ่ะ
ใคร
เพื่อนผม ไอ้จักอ่ะ
เรือ
เออที่ก็เป็นญาติกับลุงอ่ะเมียเขาอ่ะ พ่อแม่ต้องถามตะกิม
นี่นี่ไม่ได้
ต้องถามตะกิม
ไอเนี่ยแสดงว่าเป็นขี้กาก
แบบนี้ไม่ได้นะครับแบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาเก็บต้องดูแต่ว่า
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออ เดี๋ยวว่าเงี้ยเดี๋ยว
ลุงแต่ผมเห็นเพื่อนผมมันเอาไปหมดเลย
ผมเนาะ ตัดราคา
เนี่ยนะครับ คือ เก็บมังคุดมันจะไม่ได้เก็บทีเดียวใช่ไหมลุง
อืม
มันจะทยอยเก็บนะครับเพราะจะเก็บทุกวัน
เนี่ย เนี่ยมันจะก็เป็นเดือนนะเนี่ยมันเลย
เดือนหรือสองเดือนนั่นแหละ
ไม่ไม่สุก
เออ เนี่ยนะครับ
แบบ
อุปกรณ์ก็จะมีหมา ไม้สอยไม้สอยมังคุดก็เดินทันที ไม้สอยมังคุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือไม้สอย สอยเข้าไปแล้วก็จะบิดมังคุดก็จะร่วงลงมานะครับก็คือจะง่ายๆ
ผมยังว่ามีลูก
เดี๋ยวลุงเขามีประสบการณ์เขาก็จะขึ้นเก็บนะครับ เขาจะจะเก็บของเขา เก็บเองขายเองนะครับ ต้นละลูกสองลูก
อืม
เมื่อวานได้ไปเจ็ดแปดร้อย วันนี้เอาพันหนึ่งลุงบอก
ไอ้วัน
ได้วันละพันก็โอเคละ
ของวันซื้อ วันซื้อได้พันหนึ่งแต่แล้ว เนี่ยก็
วันวันก่อน
ก็ปกติอ่ะ
เออวันก่อนโลโลเท่าไหร่
โลร้อยห้า
ร้อยห้าบาท อ้าว ก็แสดงว่าลดทุกวันทุกวันนี่ลุง เหรอเพราะฉะนั้นราคาจะไม่ไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่า อันนี้คือราคาที่ออกจากสวนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเราไปซื้อตามแผงก็จะแพง นะ ถ้าซื้อตามแผงก็จะแพง แต่ถ้าเกิด เรามาซื้อตามสวนก็จะได้ราคาที่ถูกลงมาหน่อย นะครับ ส่วนเงาะ อ่า เดี๋ยวจะแพนให้ดูเรื่องเงาะนะครับ ส่วนเงาะก็
โลเท่าไรเนี่ยวะ
เงาะที่เขาบอกว่าโลหกสิบแล้วลงจากสวน เงาะก็จะมีเรื่อยๆแล้วนะครับ หมายถึงว่าแดงนะครับ แดงเรื่อยๆแล้ว เนี่ยครับ เงาะก็จะเริ่มแดงแล้ว นะครับสำหรับเงาะ อืม นี่แหละครับชีวิตจะ โอ้ยลุง นู่นอยู่ปลายนู่น <laughs> นู่น ปลายต้นที่ลุงเก็บเมื่อกี้ เห็นไหม เออ
ว่างานเก็บคนเดียว มันก็
มันต้องขึ้น ต้องให้คนมาขึ้น
ของที่เจ้าขึ้นไปถึงยอดอ่ะ
ไม่ขึ้นถึงยอดก็จริง แต่ลุงต้องขึ้นไปอีกไง นี่นะครับ เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับ ยังปีนยังร่างกายยังแข็งแรงครับ
เจ็ดสิบหรือปัดเบกยาดอ่ะ
อ่า รับสมัครสาวๆนะ แม่ไม้ลุงเขาต้องการอยู่นะครับ ใครสนใจก็มานะครับ ที่สวนลุงเงียม ลุงเขาต้องการนะครับ ต้องการ ต้องการเพื่อนช่วย ไม่จำเป็นต้องสวย แต่ขอความจริงใจ <laughs>
อะไร
ขอความจริงใจครับ เงินได้ทุกวัน ช่วงนี้เก็บผลไม้ หลังจากเก็บผลไม้ก็ จะไปเก็บผัก ช่วงนี้ปลูกมะระเหรอลุง ช่วงนี้ลุงปลูกมะระนะครับ
หินตามอะไร
ผมไม่กินหรอกลุง ขม
ผมไม่
ผมไม่ชอบกินหรอกของพวกนี้ อ่าเดี๋ยวดูต่อ ผิวสวยๆครับพี่น้อง เห็นบ่ นี่หลังจากที่เก็บมาแล้วเนาะ อันนี้เป็นแค่บางส่วนนะครับพี่น้อง เป็นแค่บางส่วน เนี่ย อันนี้เดี๋ยวไปส่งเขานะครับ โลละร้อยก็โอเคนะครับพี่น้อง สนใจบอ สนใจก็ติดต่อมาครับพี่น้อง สวนลุงเงียม เนี่ยครับแล้วก็ก็ สิไปคัดไปล่างอีกที่นึงนะครับแต่ว่าของลูกเยี่ยมมันมันลูกมันงามเนาะครับเพิ่นเพิ่นใส่ น้ำส้มควันไม้นะครับเป็นจุลินทรีย์ไม่ใช่อินทรีย์นะครับเพราะฉะนั้นลูกมันสวยๆแล้วก็สามารถที่จะกินสดได้เลยครับเนี่ยแฉกมันเนี่ยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแฉกมันหกแฉกเนี่ยก็สิมีอยู่หก มีเนื้ออยู่หก หกเม็ดนะครับลูกหนึ่งก็จะเป็นไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก เม็ดนะครับ เนี่ยสังเกตดูข้างหลังมันได้นะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สามอย่างนี้ก็จะเจ็ดเม็ดนะครับเทคนิค เทคนิคการดูมังคุดนะครับว่าลูกโตขนาดนี้มันจะมีเม็ดเยอะไหมนะครับเนื้อมันก็จะเยอะนะครับ เนี่ย มันอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง เนาะ ต้นลูกใหญ่ๆครับเนี่ยส่งนอกได้สบายเลย พุ่นละครับต่างประเทศ import พุ่นละครับนี่ สวยๆ เงาะจากสวนสดๆครับพี่น้อง คนรับซื้อก็รับซื้อเมื่อมือยังคำครับทุ่มหนึ่งก็ยังไม่กลับบ้านนะครับคนที่รับซื้อ นะครับ ต้นก็สวยต้นอินทรีย์ต้นธรรมชาตินะครับเก็บทุกวันได้เงินทุกวัน
ยอดแล้วเนี่ยมีใครถึงไม่ต้องก็ นั่นแหละ
โน่นครับลุงเพิ่นขึ้นเทิงๆเพิ่นครับพี่น้องเห็นบ่ เจ็ดสิบแล้วแรงยังเยอะอยู่เพราะฉะนั้น
แปดแปดแปดเม็ด
แปดสิบเอ็ดเหรอ
เออ
อ้าวแปดสิบเอ็ด ตายแล้วนึกว่าเจ็ดสิบ
ใครจะไปจริงก็นอนกันหมดแล้ว
คนอื่นเขาไปทำกันแล้วครับแต่ว่าด้วยด้วยความที่ คือคนที่ออกกำลังกายซุมื้อนะครับพี่น้องเฮ็ดเวียกอยู่ซุมื้อเพราะฉะนั้นร่างกายร่างกายมันก็แข็งแรงเนาะครับถ้าถ้าเฮาบ่เฮ็ดเวียกเลยเนี่ยร่างกายมันก็สิบ่แข็งแรงเอ็นมันสิยึดนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นลุงเพิ่นได้เฮ็ดอยู่ซุมื้อครับ บ่าวนนท์มาเบิ่งบ่าวนนท์มาเห็นก็เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่จอกๆๆๆจอยครับพี่น้องจอยแต่ว่าแข็งแรงครับครับพี่น้อง แปดสิบเอ็ดแล้วครับพี่น้องเพราะฉะนั้น เปิดรับสมัครกิ๊ก ใช่ไหมลุง <laughs> ขอคนจริงใจนะครับไม่หลอกไม่ลวงนะครับรับสมัครครับ ลุงต้องการผู้ซอยเยอะครับตอนนี้ ลูกลูกเพิ่นกาเป็นฟังเป็นฝาหมดแล้วครับพี่น้อง ลุงลูกกี่คนนะ
สองคน
ลูกสองคนผู้ชายหมดนะครับก็มีมีครอบครัวไปหมดแล้วมีภรรยาไปหมดแล้วนะครับมรดกก็โอนถึงหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นผู้ผู้ที่เข้ามาเนาะผู้ที่เข้ามาสิมาหวังมรดกบ่ได้เด้อครับได้แต่โตกับหัวใจครับ อืม เอาพอๆกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์สวนเกษตรบ่าวนนท์ในเด้อสวนมังคุดเดี๋ยวมีทุเรียนเดี๋ยวช่วงทุเรียนลุงทุเรียนอีกนานไหม
เอ้ยยังไม่รู้เนี่ยมันยังไม่มีใครดูแต่มันเอาได้เดี๋ยวก็มาตัด
อ๋อเหรอ
เราไม่ต้องตัด
แต่ลูกมันยังเขียวอยู่นะลุงทุเรียน
อืม
อ่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เนาะครับเนาะ เบิ้งสิเอาก้อนสิไปใส่เบิ้งบักทุเรียนครับมึงดู ลูกนี่ประตำก็ซีโร่นะครับพี่น้อง ภูใหญ่ ภูใหญ่เหลืองยาวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์สวนเกษตรบ่าวนนท์ด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ